ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานเฮาขึ้นมาฮอดแล้ว
สวัสดีค่ะ
ผมสิมาเบิ่งครับพี่น้องครับว่า
พี่น้องคะจากช่องโยกผ้าดานะคะฝากเบิ่งน้ำในด้วยค่ะ
บ่ครับไปเลย
ฝากติดตามน้ำในด้วยค่ะพี่น้องค่ะช่องโยกผ้าดาน้ำเพิ่น
นี่ครับพี่แซม
Official นะคะ
พี่แซมถอดรองเท้า ถอดเท้า
ว้า
ถอดเท้า
ฝากถือกล้องได้ไหม
ถือเองไป เออ ไม่ลงไป ลงไปมาถึงแล้วต้องไป
ญาติ
เปลี่ยนกรุณาเปลี่ยนยานพาหนะด้วยครับ เร็วๆ ทุกคนเปลี่ยนยานพาหนะด้วยครับ นี่ครับพี่น้อง ผมสิมาเบิ่งสภาพแต่ละคน ใช้ไอดินไปไหน พี่แซม ไอดินมาเร็วๆเยอะ
ก่อนนะที่ข้าละอันนี้ไง
แต่ละคนพี่น้องแต้ม เข้ามาเบิ่งหน้าแต่ละคน พี่น้องมาเบิ่งหน้าแต่ละคน ก็มันวิวมันนี่ธรรมดาแนม นี่เขาประหยัดด้วยเหรอไม่แต่มันสวย มันจะวิวเพราะว่ามันลมไม่แล้วก็ลมไงชั้นนี้มันไม่ใช่แอร์มันเป็นลมโดยตรงเนาะแต่มันสวยจริงนะแต่มันสวยมากเลยนะ เดินไป เดี๋ยวเอาพุ่นไปมุมริมพุ่นไปเกาะกระจกนู่นไปเบิ้งขอบคุณพี่นะว่า
พี่แซมใส่รองเท้าใส่อะไร สั่น
นะสั่นเพราะว่ามันมีลมด้วยไงประเด็นนะนี่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องเราเบิ่งบรรยากาศ
พี่น้องคะไอเดียของน้องแล้ว
บางหันบริไทยพี่น้องเบิ่งนะครับผมขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุแล้วครับพี่น้องของถึงแต่ตอนนี้ผมสิลงไปแล้วนะครับแต่ว่าเด็กน้อยคุ้มให้ผมขึ้นมาใหม่จักให้ขึ้นมาอย่าง
ผู้ใดล่ะคะ
ไอดินไม่ลองเลยเหรอไอดินไหวไหมนะเอามองลงอย่ามองลงถ้ากลัวแล้วจะไปทำไมรู้เอง <laughs> กลับได้ไหมเอา
ไม่เห็นค่ะทายว่าทันไปไหม
เป็นไงความรู้สึก
น่ากลัวมากตอน
นี่น้องสู้น้องไม่ได้นี่น้องไม่กลัวดิน้องชอบเลยนะ
เอาก็น้องนี่
ไม่พี่ต้องเห็น
พี่ก็เลยกลัวไง
งานล่าสุดที่เราไปเล่นอ่ะไองานที่มันบวชสูงๆแหม
ฮะ อยู่ไหน โบสถ์
งานบวชช้างสุรินทร์ล่าสุดอ่ะแล้วทีนี้
อ๋ อสุรินทร์ ที่โบสถ์สูงๆอ่ะ
มันจะมีโบสถ์สูงๆหนูเดินขึ้นไป
มีสองชั้น
พอเดินขึ้นไปก็อย่างเงี้ยนะพอลงมาทีละขั้น
มันต่ำกว่านี้มากเลยนะ
ใช่ไงแต่หนูก็ยังกลัวแล้วพี่คิดอย่างคิดว่าอย่างนี้จะไม่กลัวหรอ
ก่อยเงือดไหลถ่ายกองหนาเขาก็เข้าใจเจ้า <laughs> ไอดินมันก็โผล่ พี่น้องที่ดีเลยคือมีลิฟต์สำหรับนะครับผู้สูงอายุและผู้พิการด้วยนะครับ มีลิฟต์บริการโคตรดี แต่มีเจ้าหน้าที่แนะนำตลอด <laughs> แต่ผมบอกเลยวิวนี่มุมนี่ของบึงพระลานชัย สวยงามอีหลีครับพี่น้อง สวยงามมาก อะไร ฮะ อะไร
วัด
กวัดทำไม ทำไม
มันสวย
เอา โอ้
เลิศมัน
นี่แต่บอกเลยมุมนี้ของบึงพระลานชัยสวยมาก สวยจริงๆ <laughs> พี่น้อง <laughs> โอ้ยหล่าเนาะแน่นอนอีหลีเจ้า <laughs>
เข้ามาสัมผัส
ไอ้สิลงไปถาเด้อไอ้สิลงไปถาแล้ว ขึ้นไปเลย ขึ้นไปกราบพระ
สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรสนาม
อ๋อเป็นสนามบินของทหาร
ครับพี่น้อง ได้คลิปหนึ่งจ้อย โอเคเดี๋ยวขยันลงไปก่อนครับพี่น้องลงไปก่อน ฮะ อะไร โหนไปไหน บ้าบ่
เดินขึ้นไหมหรือขึ้นลงเดินลง
ไม่พี่ไปกราบแล้วขึ้นไปกราบเลย เอาสิลงไปพี่น้องทางขึ้นมันสิแคบจังหน่อยนะครับ เอา
มีอีกสันหนึ่ง
ทางลง ตามลูกศรเขามีลูกศรบอกทุกจุดนะครับ ทางขึ้นทางลง มีลูกศรบอกทุกจุด นี่มาเป็น นี่ ข้างล่างนี่สิเป็นแอร์ข้างเทิงสิบ่เป็นแอร์นะครับมันสิตากลม สวยงาม ไฟบ่ได้กระพริบเด้อครับแต่ในกล่องมันกระพริบซื่อๆ ขออนุญาตให้ถ่าย ไป ลงไปกันเลยพี่น้องบอกเลยว่ามื้อนี้สมใจอยากแล้ว ผ่านไปหลายรอบหลายเทื่อหลายเทื่อหลายครั้งหลายคราวแต่ว่าบ่มีโอกาสได้ขึ้นมามื้อนี้ได้มีโอกาสขึ้นมาแล้วครับพี่น้องครับบอกเลยว่า สมใจ มันเป็นอิหยังที่งามงาม ได้เวลาลงแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เริ่มมีพี่น้องเฮาขึ้นมา ซุ่มนี้เป็นโอ้โหนี่ผมมักแต่ซุ่มนี้แล้ว
สิไปหยังให้เมือหน้าบุญผลาให้อยู่สม
นี่ เพิ่นมีพญาพร้อมเด้
ผู้ดำรงสืบสร้างให้บุญอยู่ซอยเสริมพี่น้องเอ๋ย
เห็นบ่ อู้นี่แล้ว พี่น้องครับ ฮะ โอเคครับ อันนี้เขาลงมาสั่นที่ห้องลงมาว่าหันนะครับพี่น้องโอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่ข้างล่าง จะได้ลงแล้วขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับคลิปนี้3คลิปพอดีเลย เดี๋ยวจะค่อยมาพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้า หาพักผ่อนแล้วครับพี่น้องครับจักมาได้จั่งใดบุแต่ก็ถือว่าดีกันครับมีโอกาสได้มา นั่งก่อนสักคราว โอ้ย โอ้เนาะ เมืองร้อยเอ็ดได้มีโอกาสได้เห็นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่มาติดตามครับพี่น้องครับสวัสดีครับ คุณ